สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีบ้านน็อคดาวน์มาฝากเพื่อนๆอีกหลังนึงนะคะค่ะเพื่อนๆจะดูเพื่อความสวยงามดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ หรือจะดูเป็นแบบบ้านก็ได้นะคะ ค่ะหลังนี้นะคะ ยกสูงประมาณ1.20 เมตรนะคะ ค่ะประกอบไปด้วย1ระเบียง1ห้องนอนนะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอย หน้าห้องน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มี1ห้องน้ำนะคะ ค่ะมี1ซุ้มบันไดนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ จะตีแบบ เข้าบางใบนะคะ ค่ะก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ทราบราคานะคะ ค่ะเป็นทรงปัญญา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะบันไดทางขึ้น5ขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มี ประตูกันน้องหมาให้ด้วยนะคะค่ะบันไดก็กว้างประมาณ1.20 เมตรนะคะ มีราวจับทั้งสองฝั่งนะคะ ติดตั้งลูกกรงนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะค่ะระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นรูปตัว L นะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดานตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะ นี่เราจะตีแบบ1หลุม8เหลี่ยมนะคะ ค่ะตรงซุ้มบันไดนะคะจะตีแบบแนวเรียบนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงช่วงระเบียงก่อนนะคะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะมีพนักพิงนั่งเล่นนะคะ ค่ะแล้วมีเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นรูปตัว L นะคะ นี่เลย ลักษณะการตีฝ้าเพดานก็จะตีแบบแนวเรียบๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องนอนนะคะ ภายในห้องนอนประตูนะคะ ค่ะก็จะเป็นประตูแบบลูกบิดปิดเปิดธรรมดานะคะ ก็ประตูจะเป็นประตูขนาดใหญ่นะคะ ก็ ติดตั้งกระจกนะคะ แต่ว่ากระจกเอาไปติดตั้งที่หน้างานนะคะ ตรงนี้จะเป็นภายในห้องนอนนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ค่ะหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างทรงยาวนะคะ ติดตั้งกระจกด้วย ค่ะแต่ว่ากระจกนี้ไปติดตั้งที่หน้างานนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าภายในห้องนอนนะคะ จะเป็น1หลุมนะคะ8เหลี่ยมนะคะ ค่ะก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะยังไม่ทราบราคานะคะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ค่ะภายในห้องนอนก็มีประตูออกไปทาง หน้าห้องน้ำนะคะพื้นที่ก็จะเป็นประตูแบบปิดเปิดนะคะ เข้าด้านหน้าก็ได้นะคะด้านข้างก็ได้นะคะ นี่เป็นก็ประตูแบบนี้นะคะก็ติดตั้งกระจกนะคะก็จะให้ความโปร่ง ภายในห้องนอนไม่ทึบนั่นเองนะคะตรงนี้ก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำอยู่ที่2x2 นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นภายในห้องน้ำนะคะก็ปูสมาร์ทบอร์ดให้แล้วนะคะ ส่วนสุขภัณฑ์นะคะต้องคุยกันเอานะคะว่าทางจะให้ทางโครงการติดตั้งให้หรือว่าทางเจ้าของ บ้านติดตั้งเองนะคะ การสรุปบ้านหลังนี้นะคะก็มี1ระเบียงรูปตัว L 1ห้องนอนมีพื้นที่ใช้สอย หน้าห้องน้ำ1ห้องนะคะแล้วก็มี1ห้องน้ำนะคะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ